แบนเลยนะครับ ช่องอีติ๋มหอยยาน ช่องไอ อะไรน่ะเตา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 อะไรนั่นน่ะนั่นละประกาศแบนนะครับ เออ นั่นแหละไม่ต้องไม่ต้องมาพูดถึงศิลปินวงผม ทั้งสองวงเลยอีติ๋มหอยยานกับ อีเตาไอเตาอะไรนั่นน่ะ ประกาศเลยนะครับอันนี้คือภัยต่อ สาวน้อยแมงและภัยต่อสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ต่อศิลปินของสาวน้อยทั้งสองวงนะครับ ประกาศแบนเลยนะครับ ช่องอีติ๋มหอยยาน
มาค่ะพี่น้องเอาแล้วล่าสุดนะคะเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนพากันแห่ส่งกำลังใจน้องฮักแพงกันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยล่ะในฝั่งของทางด้านบอสโจยมนินทร์กะได้มีการออกมาสั่งห้ามช่องนี้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับศิลปินสาวน้อยบ่ว่าสิเป็นสาวน้อยหนึ่งและก็สาวน้อยสองเรียกได้ว่าช่องนี้ค่ะพี่น้องหลักๆเลยล่ะนะคะมักสิมีการ ว่าให้น้องฮักแพง นะคะว่าให้น้องฮักแพงว่าในทางที่เสียหายคือแบบมีการโพสต์ทุกวันนะคะมีการนำเสนอข่าวน้องฮักแพงทุกวันแต่ไม่ได้เป็นข่าวในทางที่ดีเป็นข่าวที่เฮ็ดให้น้องเกิดความเสียหายเนาะพี่น้องเนาะแล้วไม่ได้ว่าเพียงแค่น้องฮักแพงเท่านั้นยังล่ามปามไปฮอดผู้บริหารบอสโจก็โดนซอนุชก็ยังโดนคือกันแล้วล่าสุดบอสโจได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่าสั่งห้ามช่องนี้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับสาวน้อยหนึ่งและก็สาวน้อยสองแต่ค่ะพี่น้องช่องนี้ ก็ยัง นำเสนอคือเก่าเหมือนเดิมแถมยังมีการ แคป แถมยังมีการเอาคลิปบอสโจเอาไปลงอีกซ้ำ ก็คือแบบ บ่ว่าบอสโจสิใส่ อ่าสิว่าคักปานใดนะคะช่องนี้ก็ยังคงสินำเสนอข่าวคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นว่าบ่จบบ่สิ้นนะคะซึ่งศิลปินที่โดนจังๆนี่ก็สิเป็นน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ นะคะแล้วนี่ล่ะในฝั่งของทางด้านบอสโจยมนินทร์ก่อนหน้านี้เพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่า ถ้าผมไม่พูดถ้าผมไม่ทำใครจะทำในวงมีใครบ้างลุกขึ้นสู้ไปกับผมสู้ปกป้ององค์กรปกป้องทีมงานปกป้องลูกๆปกป้องพื้นที่ทำมาหากิน เพื่อความมั่นคงเพื่อปากท้องของทีมงานผมไม่ให้ใครมาทำลาย โดยง่ายได้หรอกนะคะสร้างมาขนาดนี้การเป็นโจยมนินทร์นะคะพร้อมรับจบทุกดราม่า นะคะสะสางปัญหาพูดแล้วจบเดินหน้าต่อเป็นจังใดครับพี่น้อง เอิ้นว่า ผู้บริหารคนนี้พร้อมที่สิออกมาปกป้องนะคะสำหรับลูกทีมของเจ้าของก็ถือว่าสุดยอดเลยแล้วนี่แหละครับพี่น้อง นะคะ เรียกว่าสำหรับ การโพสต์ในที่นี้ก็เกี่ยวข้องกันกับการสั่งห้ามช่องดังกล่าวนะคะ ห้ามมีการนำเสนอเกี่ยวกับอ่านี่ล่ะศิลปินในองค์กรเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่องนี้ก็ยังคงนำเสนอคือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง แล้วนี่ล่ะถามว่าน้องฮักแพงน้องเห็นบ่น้องเห็นน้องเห็นมาแต่โดนแล้วค่ะพี่น้อง มีการนำเสนอข่าวน้องแบบในทางที่เสียหาย โอ้คันแม่นแอดมินแบบถืกคนว่าให้บ่เลิกบ่แล้วค่ะพี่น้องนะคะ สิว่าจั่งใดล่ะ มันก็รู้สึกนอยอยู่เดะ มันก็รู้สึกอ่าจั่งใดอยู่เดะแม่นบ่ซั้นเอานะคะ มีคนมาว่าให้เราทุกมื้อทุกมื้อแล้วเราก็เห็นเขาว่าให้เราแต่เราก็แบบบ่สามารถที่สิเฮ็ดหยังได้จั่งซี้แหม หลายคนพากันบอกว่าเราสามารถที่สิแบบทำอะไรช่องนี้ได้ไหมนะคะ เหมือนน้องฮักแพงนะคะสิว่าจั่งใดล่ะ เหมือนหลายคนบ่รู้ตัวตนนะคะ บุคคลในในอ่าคนที่เฮ็ดช่องนี้วันทอล์กก็เลยแบบเหมือนจะไม่สามารถทำอะไรได้หรือเปล่า อันนี้ก็บ่แน่ใจคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาแล้วนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ล่าสุดนะคะ ล่าสุดช่องที่ว่าให้น้องฮักแพงก็ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แล้วเคลื่อนไหวว่าอย่างไรนะคะ ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่เฮ็ดให้น้องฮักแพงรู้สึกบ่พอใจอย่างมากค่ะพี่น้องนะคะ ในฝั่งของช่องนี้ช่องที่ว่าให้น้องฮักแพงได้มีการเคลื่อนไหวเป็นข้อความนะคะว่า มีชาวบ้านนะคะที่บ้านในหมู่บ้านมันทักข่อยมาย้อนว่าทนเห็นความอกตัญญูของหางเครื่องที่ร้องเพี้ยน แต่อยากดังให้ข่อยฟัง หลังๆมามันบ่สนใจพ่อแม่มัน พอบ่มีงานกลับมาบ้าน เสียงมันด่าพ่อด่าแม่ดังลั่นบ้าน บอกมันเมื่อยเมื่อยแล้วก็เมื่อย พ่อแม่บอกมันเก็บเงินไว้บ้าง อย่าไปกินไปเที่ยวกับหมู่หลาย ตอนมีเงินให้เขาก็ดีกับเราอยู่ดอก พอมีปัญหาอีหลีก็เห็นแก่ตัว บ่คือพ่อบ่คือแม่ แทนที่อีหางเครื่องร้องเพลงเพี้ยน มันสิ มันสิอ่าด่าพ่อด่าแม่มันนะคะ เกาะกินอ่าเกาะเกาะมันเกาะมันกินเฮ็ดนะคะ มันต้องลำบากหากินแต่น้อยน้อย ป้าข้างบ้านนะคะ ป้าข้างบ้านมันเล่าเสริมอีกนะคะว่า อีนี่เคยโดนตาแท้ๆมันลวนลามตั้งแต่ ป. สี่ ชีวิตน่าหดหู่มากนะคะ แต่มันกลับประชดชีวิตไปเป็นเด็กนั่งดริงก์นะคะ โอ้ เลยใจแตกนะคะ มีผัวคือบักเสี่ยนั่นละตั้งแต่มันสิบสามจบการเล่านิทานนี่ก็ว่าซอยโอ้ ที่ว่าว่าให้แรงค่ะพี่น้อง ว่าให้แรงนะคะ ซึ่งในฝั่งของน้องฮักแพงได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะ ก็คือมีการแคปข้อความมาเนี่ยแหละค่ะพี่น้องว่าเรื่องอื่นทนได้ แต่เรื่องที่พี่แต่งเรื่องมาพูดเสียหายๆแบบนี้ หนูไม่ทนค่ะ หนูตั้งใจทำงานหาเงินนะคะ ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน หนูไม่รู้ว่าพี่เป็นใครนะคะ ขอบคุณตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ที่พี่สอนให้หนูมีความอดทนมาก เป็นจั่งใดเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับและหลายๆคนก็พากันแห่ส่งกำลังใจให้น้องฮักแพงกันรัวๆนะคะนี่ค่ะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ผู้นี้ก็บอกว่ามันทำเพราะความสนุกของมันนะคะไม่สนใจกับคนอื่นนะคะนิสัยแบบนี้ ตุยเท่านั้นถึงจะเลิกได้พันนะพี่น้อง หลายคนก็บอกว่าต้องจัดให้เจ็บ อย่าให้มีที่ยืนเป็นกำลังใจเสมอนะคะสำหรับผู้นี้ก็บอกว่าคนที่พยายามสร้างความแตกแยก พยายามกดดันคนอื่นให้ต่ำลง เขาเรียกว่าคนขาดความอบอุ่น อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ถือว่าเป็นบุญละพันนะพี่น้อง ผู้นี้ก็บอกว่าอ่าโคตรจะใส่ความเลยล่ะพันนะพี่น้องนี่หลายคนก็ว่าอย่าจะไปสนใจ มันบอกเล่านิทานให้ครอบครัวมันฟัง บางคนก็ว่าแจ้งความเอาผิดเลยล่ะ แต่งเป็นตูเป็นตะพันนะพี่น้องเอาเป็นจั่งใดนะคะ ซึ่งอ่าแอดมินก็บ่ทราบว่าสามารถจับได้บ่แต่ว่าคันสิจับอีหลีค่ะพี่น้องแอดมินมองว่าอาจจะจับได้หรือไม่เนี่ยแต่เหมือนน้องฮักแพงมีการออกมาเคลื่อนไหวอยู่ก่อนหน้านี้ก็คือได้มีการไปแจ้งความไว้แล้วล่ะนะคะว่าคันผู้ใดมีการแบบโพสต์หรือว่ามีการว่าให้น้องฮักแพงในทางที่เสียหายก็ต้องนี่ล่ะสิว่าจั่งใดล่ะนะคะก็ว่าไปตามกฎหมายประมาณนี้นะคะซึ่งก่อนหน้านี้น้องฮักแพงก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแล้วครั้งหนึ่งแต่ช่องนี้ก็ยังคงเฮ็ดคือเก่าเหมือนเดิมก็ยังคงบ่เซาบ่เลิกค่ะพี่น้องนะคะแล้วจากที่แอดมินได้เบิ่งมีหลายช่องนะคะมีหลายช่องแรงก็คือสมัครมาเรื่อยๆแต่รูปโปรไฟล์นี่บ่รู้ว่าบ่รู้ว่าเอารูปอิหยังมาตั้งนะคะแต่อ่านี่ล่ะน้องฮักแพงน้องก็สิว่าจั่งใดล่ะบ่สามารถที่สิรับรู้ได้ค่ะพี่น้องว่าบุคคลที่ทำนี้คือใคร ก็คือเหมือนไม่มีตัวตนประมาณนี้ล่ะแต่ว่าก็หาแนวว่าให้น้องฮักแพงไปมื้อๆไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องแต่งเรื่องถึงกับขนาดที่ว่าอันไปนั่งดิ่งใจแตกอิหยังสารพัดอย่างเนาะพี่น้องเนาะว่าให้น้องฮักแพงโอ้คักขนาดนี้นะคะก็เป็นตาน่าเห็นใจน้องก็ส่งกำลังใจให้น้องฮักแพงขอให้น้องผ่านมันไปได้นะคะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ